โห ขอบคุณมากๆนะคะ
ชอบไหมล่ะจ๊ะ
ชอบมากเลยค่ะ
แล้ว หนูเจนจะไม่มีอะไรตอบแทนเสี่ยบ้างเลยล่ะจ๊ะ
เจน ไปกับพี่ไหม
ไม่ไปค่ะ
ไปเถอะนะ จะได้ไม่ต้องเสียค่ารถไง
ก็บอกว่าไม่ไปไงคะพี่วิน
เจนจะลำบากเดินไปขึ้นรถทำไม ทางเดียวกันไปด้วยกัน ประหยัดออก
มันก็เรื่องของเจนค่ะพี่วินปล่อย
ไม่ปล่อย ยังไงวันนี้ พี่ต้องพาเจนไปกับพี่ให้ได้
ก็บอกว่าไม่ไปไงพี่วินพี่วินปล่อยพี่วิน ปล่อยสิ ปล่อยไม่ไป
ใจเย็นก่อนพ่อหนุ่ม
พี่วิน
เฮ้ยเลยว่าแก
ในเมื่อนางหนูเขาไม่อยากจะไปอ่ะ ว่าอย่าไปบังคับใจเขาเลย
เรื่องของเด็ก คนแก่อย่างลุงจะมายุ่งทำไมวะหลบไป
ใจเย็นพ่อหนุ่ม ค่อยๆคุยกัน
คุณลุงช่วยหนูด้วยนะคะ หนูไม่อยากไปกับพี่เขา
เอางี้ไหม หนูไปคอยลุงในรถก่อนไป
เจน
แค่นี้ก็รู้แล้วนะ ว่านางหนูนะเขาไม่อยากจะไปด้วย ไปเถอะ เดี๋ยวเสี่ยไปส่งน้องเขาเอง
หนูขอบคุณคุณลุงมากนะคะ
ไม่เป็นไรจ้ะ แล้วนี่หนูจะไปไหนเหรอ
ไปมหาลัยค่ะ
มหาลัย อยู่แถวไหนเหรอ
อยู่แถวลาดพร้าวค่ะ
ให้เสี่ยไปส่งไหม
ไม่เป็นไรดีกว่าค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอโทษจ้ะ บริษัทเสี่ยอยู่แถวลาดพร้าวพอดี ให้เสี่ยไปส่งก็ได้นะ
เออ ก็ได้ค่ะ
จ้ะ
ขอบคุณอีกครั้งนะคะ
ไม่เป็นไรจ้ะ
คุณลุงคะ ส่งหนูลงตรงนี้ก็ได้ค่ะ หนูไม่อยากให้เพื่อนมาเห็น
อันนี้ เก็บไว้ เพื่อมีอะไรโทรหาเสี่ยได้ตลอดเวลานะ
ขอบคุณมากๆนะคะ คุณ
เรียกฉันว่าเสี่ยหมูก็ได้นะ
ขอบคุณนะคะเสี่ยหมู
จ้ะ
สวัสดีค่ะ นี่เสี่ยหมูหรือเปล่าคะ
อ๋อใช่ครับสวัสดีครับ
นี่เจนเองนะคะ ที่ติดรถมามหาลัยด้วยเมื่อเช้า
อ๋อหนูเจนเองเหรอ มีอะไรให้เสี่ยช่วยไหม
ไม่มีอะไรค่ะ แค่จะโทรมาขอบคุณเรื่องเมื่อเช้านะคะ
อืม ไม่เป็นไรหรอกครับผมช่วยด้วยความเต็มใจ
ขอบคุณอีกครั้งนะคะ
ครับ ให้เสี่ยไปส่งไหม สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะหนูเจน
เสี่ยรู้ได้ไงคะว่าวันนี้วันเกิดเจนอะ
<laughs> ระดับเสี่ยหมูแล้ว มีอะไรบ้างล่ะจ๊ะที่เสี่ยหมูจะไม่รู้
โห ขอบคุณมากๆนะคะ
ชอบไหมล่ะจ๊ะ
ชอบมากเลยค่ะ กระเป๋าใบนี้คงแพงมากเลยนะคะ
แล้ว หนูเจนจะไม่มีอะไรตอบแทนเสี่ยบ้างเลยเหรอจ๊ะ
นี่จ้าก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กไก่ตุ๋นของโปรดของเธอจ้ะ
จ้ะ หืม
เป็นอะไรของมันวะ
เป็นไปไม่ได้ ฉันแก่ปูนนี้ จะไม่ลูกเธอได้ยังไง
ทำไมเสี่ยพูดแบบนี้ล่ะคะ เจนก็มีเสี่ยแค่คนเดียวนะ
ฉันไม่เชื่อหรอก เอาเงินนี่ไป แล้วก็ไปจัดการให้เรียบร้อย ทำยังไงก็ได้
เสีย
ถ้าเธอไม่จัดการให้เรียบร้อย เราก็จะเป็นแค่นี้ ไป ไปสิ ลงไปได้แล้ว
เจน เป็นอะไรอ่ะ
ขอบคุณนะคะพี่วิน
เจน ถ้าเจนไม่รังเกียจพี่อ่ะ พี่จะยอมเป็นพ่อของเด็กให้นะ แต่เจนอย่าเอาเด็กออกเลยนะ
แต่
เจน พี่รักเจนตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกันแล้วนะ ถึงแม้ พี่จะเป็นคนไม่ดีในสายตาเจน พี่ก็เป็นคนที่รักใครรักจริงนะ
เจนขอโทษนะคะพี่วิน ถ้าวันนั้นเจนไปกับพี่วินตั้งแต่แรก เรื่องพวกนี้ก็คงไม่เกิดขึ้น เพราะความโง่ของเจนแท้ๆเลยอะ เจนเกลียดตัวเองอะ
เจน เรื่องมันผ่านไปแล้วอะ เรามาเริ่มต้นชีวิตใหม่กันนะ พี่จะเป็นคนดูแลเจนเอง
ปิ่นอยากรวยค่ะ ปิ่นอยากมีเงินเยอะๆ มีเงินช้อปปิ้ง มีเงินซื้อของกินที่ปิ่นอยากกิน
แบบนี้ไงครับ
เสี่ยคะอย่างมุมน้ำฝั่งเนี้ยก็ทำเลดีมากเลยนะคะ คนเขาก็จ้องจะมาซื้อที่ดินกันตรงนี้ เสี่ยดูตรงนี้นะคะ ที่นาตรงเนี้ย ถ้าเสี่ยชอบนะเดี๋ยวเปิ้ลน่ะจะไปต่อราคาให้
ตรงไหนนะครับ
เนี่ยตรงเนี้ยนะคะ ทำเลดีมาก เปิ้ลว่ามันมีอีกที่หนึ่งตรงนู้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่ามา
อ้าวเปิ้ล ฉันกำลังจะไปหาแกที่บ้านอยู่พอดีเลย แล้วนี่จะไปไหนกันเนาะ
พอดีพาเสี่ยเขามาดูที่นะอ๋อเนี่ยเสี่ยโกนะ
สวัสดีค่ะ
เสี่ยโกเนี่ยปิ่นเพื่อนเปิ้ลเอง
สวัสดีครับคุณปิ่น
ค่ะ
เสี่ยเขาอะทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เปิ้ลก็เลยพามาดูที่ทางทำหมู่บ้านจัดสรรนะปิ่น
ดีจังเลยนะเปิ้ล ต่อไปนี้หมู่บ้านของเราก็คงจะเจริญขึ้นแล้วสินะ
ใช่เสี่ยเขาทำธุรกิจหลายอย่างนะ ว่างๆอ่ะเปิ้ลอยากจะชวนปิ่นอ่ะมาร่วมลงทุนด้วยกันนะ
จริงเหรอ ปิ่นทำได้เหรอ เฮ้ย แล้วมันต้องใช้เงินเยอะเลยสินะ
ทำได้สิครับ ผมเป็นคนให้โอกาสคนเสมออยู่แล้ว แค่คุณปิ่นตั้งใจ เรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาครับ
ถ้าปิ่นสนใจอ่ะเดี๋ยวไว้นัดคุยกันนะเดี๋ยวพาเสี่ยไปดูที่ตรงนู้นก่อน โอเคจ้ะ
อย่าลืมนัดมานะครับ พวกเราจะได้รวยไปด้วยกัน
ค่ะ ไปแล้วแกเดี๋ยวค่อยคุยกัน
ดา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  โอ้ยบ้านเรานี่อากาศดีจังเลยเว้ยหลับต่อยแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยเข้าไปนานแล้วกัน อ้าวปิน เห็นบอกว่าไปบ้านเปิ้ล กลับมาแล้วเหรอ
เปิ้ลออกไปทำธุระกับเสี่ยโกน่ะ
ใครเสี่ยโก
ไม่ใช่คนแถวนี้หรอก แต่ปิ่นว่าเขาน่าจะเป็นคนกรุงเทพนะ เห็นเขามาซื้อที่ทำบ้านขาย
บ้านจัดสรรน่ะเหรอ
เขาดูรวยมากเลยนะ ปิ่นอะ อยากไปทำงานกับเขา
เป็น ชาวบ้านอย่างเราอ่ะไม่มีความรู้ ระวังถูกหลอกนะ
นี่เบียร์ ถ้าไม่คิดจะรวยเหมือนคนอื่นเขาอะก็เงียบปากไปได้ปะ เสี่ยโกอะเขาทั้งหล่อทั้งรวยมาก ถ้าอยากทำนาไปวันๆแบบเนี้ยระวังเถอะ ปิ่นอะจะไปกับเสี่ย
โอ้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 ปิ่นสีของพี่ อย่างงอนเลยนะ ขี้เกียจงอ
เบียร์
อ่ะล้อเล่งล้อเล่งนะ งอก็ได้
ก็จะเป็นรายละเอียดตามนี้ตามตารางเลยครับ
ค่ะเราต้องใช้เอกสารอะไรบ้างคะเนี่ย
เอกสาร
ไอเบียร์บ้า ปลาลงปลาร้าอะไรวะ คนอยากกินแซลมอนได้กินปลาร้าเนี่ย
อ้าวปิ่นมาพอดีเลยมานี่สิแก นั่งเร็ว เนี่ยเสี่ยโกกำลังพูดถึงเรื่องธุรกิจอยู่พอดีเลย
สวัสดีค่ะเสี่ย
สวัสดีครับคุณปิ่นมาคบกันแล้ว2คนงั้นเดี๋ยวผมอธิบายต่อเลยนะครับ
ได้เลยค่ะ
คือแบบนี้ธุรกิจของเสี่ยเนี่ย ก่อนจะเข้าร่วมโครงการเนี่ยนะครับเราต้องสมัครเป็นสมาชิกก่อนแต่เรื่องสมัครไม่ต้องกังวลเลยแค่กรอกเอกสารตรงนี้ครับนี่ตรงนี้เลยกรอกเอกสารตรงนี้ให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมอาจจะส่งให้เลขาผม แค่นั้นเลยเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าไอการสมัครเป็นสมาชิกเนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่าย500 บาทครับ คุณเปิ้ลกับคุณปิ่นติดขัดอะไรหรือเปล่าครับ แล้วยังสนใจไหมครับ
สนใจค่ะ
ปิ่นก็สนใจค่ะ ถ้าอยากรวยก็ต้องกล้าลงทุนจริงไหมคะ
ถูกต้องแล้วครับนี่แหละครับแววคนรวยมาแล้วเดี๋ยว2คนนะครับช่วยกรอกเอกสารตรงนี้ให้ผม แล้วก็โอนเงินเข้าบัญชีผมได้เลยแล้วเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้ผมจะพาไปโรงแรมครับ
อะไรนะคะ
คือแบบนี้ครับคือพรุ่งนี้ผมจะพาไปที่โรงแรมแล้วเดี๋ยวเราไปประชุมกันที่โรงแรมครับ
ค่ะ
นี่น้องก็เตรียมเอกสารตามนี้เลยเนาะ น่าสนใจอ่ะ
อืม
เดี๋ยวแกก็เริ่มกรอกตรงนี้ไปก่อนก็ได้
โอเคเดี๋ยวฉันกรอกก่อน
เนี่ยครับ ไม่ว่ายังไม่มา
สวัสดีค่ะเสี่ย
ครับ
แล้วนี่เปิ้ลยังไม่มาเหรอคะ นัดกันเวลานี้แท้ๆทำไมมาช้าจัง เดี๋ยวปิ่นไปตามเปิ้ลก่อนดีกว่า เออเสี่ยใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวเสี่ยเปิดแอร์รอในรถเย็นๆก่อนนะ
ไม่ต้องไปอะครับพอดี คุณเปิ้ลมาแต่เช้าแล้วครับแต่ว่าเห็นว่าท้องเสียเลยขอตัวไปเข้าห้องน้ำเอาแบบนี้แล้วกันเดี๋ยวคุณปิ่นไปนั่งรอบนรถเดี๋ยวผมเปิดแอร์เย็นๆให้ครับ
อ๋อ
น่าเชื่อผมนะ ไปนั่งรอบนรถก่อนครับไป ครับ
เบียร์ ไอ้ปิ่นมันอยู่บ้านไหมเนี่ย
เอา เปิ้ล ก็เห็นปิ่นบอกว่าปิ่นจะออกไป หาเสี่ยคุยงานกันไง
ไม่ได้ไปแล้ว
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ก็ไอ้เสี่ยมันยกเลิกประชุมไปแล้วฉันว่ามันแปลกๆนะฉันเลยมาตามหาปิ่นเนี่ย
เปิ้ลแล้วปิ่นน่ะ
ไม่รู้แต่ไอ้เสี่ยเนี่ยมันต้องโกงเงินพวกฉันไปแน่ๆเลยเงินตั้ง500 บาทอ่ะเสียดายอ่ะแก
เปิ้ลแต่ปิ่นออกไปนานมากแล้วนะยังไม่กลับมาเลยเนี่ย
นี่เบียร์ ถ้าไม่คิดจะรวยเหมือนคนอื่นเขาอ่ะก็เงียบปากไปได้ปะ เสี่ยโกอ่ะเขาทั้งหล่อทั้งรวยมาก ถ้าอยากทำนาไปวันๆแบบเนี้ยระวังเถอะ ปิ่นอ่ะจะไปกับเสี่ย
หรือว่า ไอ้เสี่ยกับปิ่นจะเป็นกิ๊กกัน
จะบ้าเหรอ คิดได้ยังไงเนี่ย ฉันว่าเรารีบไปตามปิ่นกันดีกว่า
ไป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 
ทางนี้
เฮ้ย
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย รีบมาเร็วๆสิ
คุณปิ่นครับ ผมว่าคุณเปิ้ลคงท้องเสียหนักมากๆแน่เลยอ่ะ นี่ใกล้เวลาประชุมแล้วอ่ะผมว่าเราไปกันก่อนดีกว่าครับ
อย่าเพิ่งไปค่ะเสี่ย รอเปิ้ลอีกแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเปิ้ลก็มาแล้ว
ทำไม คุณปิ่นถึงอยากทำธุรกิจครับ
ปิ่นอยากรวยค่ะ ปิ่นอยากมีเงินเยอะๆ มีเงินช้อปปิ้ง มีเงินซื้อของกินที่ปิ่นอยากกิน
ถ้าอย่างนั้น ผมมีข้อเสนอมาให้คุณปิ่นครับ
ข้อเสนออะไรคะ
ก็ แบบนี้ครับ
นี่เสี่ยจะทำอะไรอะคะ
ก็ที่คุณปิ่นมากับผมง่ายๆแบบเนี้ย ปิ่นอยากได้เสี่ยไม่ใช่หรอ
ไม่นะคะ
เดี๋ยวผมจัดให้บนรถ
ปิ่นไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นนะคะ ช่วยด้วยช่วยด้วย
นั้นรถเสี่ยโกใช่ป่ะ
ใช่ นั่นน่ะรถเสี่ยโก
เปิ้ล ดูนั่น เป็นอย่างที่ฉันคิดจริงๆด้วย ปิ่นมันคงชอบคนรวยกว่า หนุ่มกว่า ฉันมันแค่คนจนๆคนหนึ่ง
แกใจะเย็นๆก่อนนะ มันอาจจะไม่ได้มีอะไรอย่างที่แกคิดก็ได้นะ
แล้วนั่นอะไรเปิ้ล อะไรเปิ้ล
ใจเย็นๆก่อน
ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ
นี่ ไม่มีใครช่วยมึงหรอก มึงไม่ต้องร้องหรอก ไม่มีใครช่วยมึงหรอก ไม่มีใครช่วยมึงหรอก เดี๋ยวกูจะยัดเยียดความเป็นผัวให้มึงเอง
อย่า
มันสลบไปแล้วแก
เบียร์เบียร์ เบียร์ เบียร์ปิ่นกลัว ไอเสี่ยโกนี่มันหื่นมากเลย
ถ้าเบียร์มาไม่ทันน่ะ รู้ไหมมันจะเกิดอะไรขึ้น ปิ่นคงได้เป็นเมียไอ้เสี่ยนี้แล้ว
ปิ่นขอโทษ ปิ่นอยากรวยจนไม่ฟังที่เบียร์เตือนเลย
ต่อไปเนี้ย ปิ่นก็อย่าหลงเชื่อคนง่าย มันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆหรอกปิ่น ทุกวันทุกเวลาเราต้องมีสติ เข้าใจไหมปิ่น
เข้าใจค่ะ
เปิ้ล แกก็เหมือนกันเข้าใจไหม
เข้าใจแล้ว ฉันต้องขอโทษแกด้วยนะ ที่พาแกมารู้จักไอ้เสี่ยเนี่ยเลยทำให้แกต้องเกือบเสียตัว
ฉันไม่โทษแกเลยเปิ้ล ฉันรู้ว่าแกหวังดีกับฉัน
เปิ้ล เราก็ต้องขอขอบคุณแกนะถ้าเกิดไม่ได้แกบอกฉันฉันก็คงมาช่วยปิ่นไม่ทัน
แล้วเราจะเอายังไงกับไอ้เสี่ยนี่ดีล่ะ
ไอ้คนเลวๆแบบเนี้ยจับส่งตำรวจสิวะ
มีนักปรัชญาท่านหนึ่งกล่าวเอาไว้ว่า มนุษย์เรามีทางเลือกอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นทางเลือกที่ดีหรือไม่ดี ถ้าเราตัดสินใจเลือกทางใดทางหนึ่ง ซึ่งเป็นทางที่ไม่ดี เราก็ต้องยอมรับผลที่จะตามมานั้นด้วยเรียกว่ารับผิดชอบ แต่ส่วนใหญ่มนุษย์เราเมื่อเลือกกระทำสิ่งใดแล้วมักจะรับแต่ชอบไม่ยอมรับผิด ดังนั้น ในทางพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าจึงสอนเรื่องการกระทำ เมื่อมีการกระทำย่อมมีผล ฉะนั้น การกระทำดีผลย่อมออกมาดี การกระทำไม่ดีผลก็ออกมาไม่ดีเช่นเดียวกัน ท่านจึงบอกว่าหว่านพืชเช่นใด ย่อมได้รับผลเช่นนั้น ฉะนั้นนักปราชญ์บัณฑิตจึงเลือกทำแต่ ทางที่ดี ผลก็จะออกมาดีดังที่เราตั้งใจ ขอเจริญพร